โอเคสวัสดีนะครับ ก็วันนี้ผมจะ เฉลยมาเฉลยกัน ที่ทดสอบ MATLAB นะครับในครั้งที่แล้ว สิบ ข้อนะครับจริงนักศึกษาสามารถที่จะเข้าไปดูคำตอบที่ถูกต้องนะครับได้จากในควิสแล้ว แต่ว่าคำตอบที่ถูกต้องเนี่ยก็จะมีแต่เฉลยว่าถูกตอบถูกหรือเปล่า แล้วก็มีตัวเลขเป็นเท่าไหร่แค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าไม่ได้เขียนไม่ได้อธิบายว่าในโปรแกรม MATLAB จะต้องพิมพ์ยังไงนะครับ ผมก็เลยทำวิดีโอนี้มาเพื่อที่จะ อธิบายการทำโจทย์ในแต่ละข้อนะครับ เผื่อว่านักศึกษามีข้อสงสัยหรือว่า อยากรู้ว่าทำยังไงหรือฝึกฝนให้ข้อที่ยังทำไม่ได้นะครับ จะได้สามารถย้อนกลับมาดูได้นะครับโอเคเริ่มจากข้อแรกเลยนะครับข้อแรกคือ sin สามพายส่วนแปดนะครับ เวลาเขียนใน MATLAB นะครับ ก็จะพิมพ์ว่า sin สามคูณ pi pi นะครับ แล้วก็หารด้วยแปดนะครับ หน่วยเป็นเรเดียนอยู่แล้วนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ก็จะได้ ศูนย์จุดเก้าสองแปด ศูนย์จุดเก้าสองสามเก้า นะครับ โอเค ดูเฉลยไปด้วย เฉลย ศูนย์จุดเก้าสองสามเก้า นะครับ ข้อสองนะครับ ก็คือ โคไซน์ ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง องศานะครับ เวลาที่ทำเป็น หน่วยองศานะครับ ก็ให้แปลง ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง คูณพายหาร หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ใช้ฟังก์ชันโคไซน์นี้ก็ได้ หรือใช้เป็นคำสั่งโคไซน์ d ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง โคไซน์ d ก็คือ รับมุมเป็นดีกรีนะครับ ก็จะใช้ได้เช่นเดียวกัน ได้คำตอบเดียวกันนะครับ ข้อสามนะครับ ให้ค่า x นะครับ ก็พิมพ์ไป x เท่ากับ exponential คือ exp นะครับ ลบสองคูณ หนึ่งจุดแปด คูณด้วย ศูนย์จุดเก้า นะครับ แล้วก็ หารด้วย สามสิบแปด ใส่เซมิโคลอนนะครับ แล้วก็ y เท่ากับ natural log ใน MATLAB จะเขียนเป็น log นะครับ log แล้วก็เปิดวงเล็บ square root ของ log ของ square root x บวก ห้า ยกกำลัง x นะครับ แล้วก็หารด้วย x ปิดวงเล็บนะครับ ก็จะได้ y เท่ากับ หกจุดแปดเจ็ดแปดเก้า นะครับ ข้อถัดมานะครับ ให้ a เท่ากับ โอเค ให้ a เท่ากับ สาม เก้า นะครับ แล้วก็ลบห้า ศูนย์นะครับ แต่ละบรรทัดขึ้นเวลาขึ้นแถวใหม่ก็ใช้เครื่องหมายเซมิโคลอนนะครับ สิบสี่ ลบห้า ศูนย์ สิบสี่ สาม แบบนี้นะครับ แล้วก็ปิด นะครับ ก็จะได้เป็น แบบนี้นะครับ b เท่ากับ สอง สิบห้า แล้วก็ลบห้านะครับ เราจะได้ b ออกมานะครับ แล้วก็ ให้หา ผลคูณของ b คูณ a นะครับแล้วเพราะนั้นผมจะ ผมได้ตั้งตัวแปรให้เป็น c แล้วกันนะครับ c เท่ากับ b คูณ a จากนั้นก็ให้หาคอลัมน์ที่หนึ่งก็คือลบหนึ่งร้อยสามสิบเก้าหรือจะพิมพ์ว่า c วงเล็บหนึ่งแบบนี้ก็ได้นะครับ ผลลัพธ์ก็คือลบหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับ ข้อถัดมา ให้ a เท่ากับ ให้ a เท่ากับ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดหก นะครับเราก็จะ พิมพ์ไปนะครับ a เท่ากับ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดหก ก็คือเว้น step size ทีละ ศูนย์จุดสาม นะครับ ไปถึง เก้าสิบแปดจุดแปด พิมพ์แบบนี้นะครับ แล้วก็ ในคอลัมน์ที่หนึ่งของ a คือ หนึ่งจุดสาม นะครับ ก็อยากรู้คอลัมน์ที่หนึ่งแต่ว่าโจทย์ไม่ได้อยากรู้คอลัมน์ที่หนึ่งโจทย์อยากรู้คอลัมน์ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ ก็ a หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ได้ สามสิบเก้าจุดสี่ นะครับ ต่อมานะครับ a เท่ากับ เก้าสิบแปดจุดหนึ่ง เพิ่มทีละ ศูนย์จุดสาม ถึง สามร้อย นะครับ อยากรู้ว่า a มีขนาดเท่าไหร่ก็ใช้ คำสั่ง length a นะครับ ก็จะได้คำตอบเท่ากับ หกร้อยเจ็ดสิบสี่ ขนาด หกร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ จงหาค่าของ summation x กำลังสองนะครับ ก็ใช้ แนะนำให้สร้าง a หนึ่งถึงแปดสิบ ยกกำลังสองนะครับ แล้วก็ sum a เพราะนั้นเราก็พิมพ์ได้ว่า sum นะครับ แล้วก็ a ก็คือผมพิมพ์ a ก่อนละกัน a เท่ากับ หนึ่ง แล้วก็ถึง แปดสิบ นะครับ แล้วก็ยกกำลังสองนะครับ เราสามารถพิมพ์แบบนี้เลย ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นจุดยกยกกำลังสองแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าถ้าเราพิมพ์เป็นกำลังสองเลยเนี่ยมันจะขึ้น error นะครับเพราะมันคิดว่าเราจะเอาเวกเตอร์ไปคูณกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็จะเอาทุกตัวยกกำลังสองได้นะครับ แล้วเราก็พิมพ์ว่า summation ของ a ครับก็จะได้ผลลัพธ์มา หนึ่งเจ็ดสามแปดแปดศูนย์ นะครับ ต่อมานะครับ ถ้าให้ a เท่ากับ หนึ่งร้อย แล้วก็ลบทีละสองถึงสี่นะครับ ส่วน b เท่ากับ ศูนย์จุดห้า เพิ่มทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง ไปจนถึง ห้าสิบ แบบนี้นะครับ แล้วก็ c เท่ากับ a transpose คูณด้วย b นะครับ เราจะให้หาว่า c แถวที่ สามสิบ คอลัมน์ที่ สี่ร้อย ก็พิมพ์แบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหกจุดแปด นะครับ ต่อมาในการพลอตกราฟ t เท่ากับเท่านี้นะครับ เราก็ให้พิมพ์ว่า x เท่ากับ t sin t นะครับ ตอนนี้ เวลาเขียน เป็นสมการเนี่ยเราเขียนเป็น t คูณ sin t ได้เลย แต่ว่า เวลาที่เราเขียนใน MATLAB นะครับ เราต้องใช้จุดแล้วก็คูณแบบนี้ เพราะ t เป็นเวกเตอร์ sin t ก็เป็นเวกเตอร์นะครับเพราะฉะนั้นคูณกันเฉยๆไม่ได้ ต้องเป็นจุดคูณเพื่อให้รู้ว่าเป็นคูณกันตัวต่อตัวนะครับ จากนั้นอยากรู้ว่า x มากกว่าศูนย์มีกี่จุด ก็ sum แล้วก็ x มากกว่าศูนย์คอลัมน์ไหนที่ตัวไหนที่ x มากกว่าศูนย์มันจะให้ค่าเป็นหนึ่งตัวไหนที่มันไม่มากกว่าศูนย์จะเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นเรา sum ก็จะรู้ว่ามันมีมากกว่ากี่ตัวมากกว่าศูนย์กี่ตัว ทั้งหมด ห้าร้อยสี่ ตัวนะครับ อนุกรมต่อไปนี้เกิดจากการบวกเลขสองหลักก่อนหน้านะครับ เช่นสามเท่ากับหนึ่งบวกสอง ห้าเท่ากับสองบวกสาม แปดเท่ากับสามบวกห้านะครับ เป็นต้น มีตัวเลขในอนุกรม A หก ตัว ถ้า B ถึงถามว่าถึงล้านเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ อ่า นี้จะเริ่มยากขึ้นสักนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราอาจในการสร้างอนุกรมแบบนี้เนี่ยเราอาจจะต้องสร้างเป็นโปรแกรมขึ้นมานะครับ โดยที่ ผมก็ตั้งเริ่มตั้งเป็นตัวแปร ผมใช้เป็นตัวแปรว่า x ละกันนะครับ x หนึ่ง เท่ากับหนึ่งนะครับ x สองเท่ากับสอง นะครับ x สาม เท่ากับ x หนึ่งบวก x สองนะครับ จากนั้น x สี่ เท่ากับ x สาม x สอง บวก x สามนะครับผมพิมพ์ให้ดูไม่ได้จะให้พิมพ์แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่า เราจะเห็นผมพิมพ์เพื่อให้เราเห็น pattern นะครับว่า เราจะเขียนโปรแกรมยังไงนะครับ x สามบวกด้วย x สี่ใช่ไหมครับแล้วก็วน loop ไปเรื่อยๆจนกระทั่ง x มันมีค่าถึงล้านถึงจะหยุดทำถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราผมก็จะเขียน while loop ขึ้นมานะครับเริ่มต้นผม clear variable ก่อนนะครับเผื่อมันมี x มันจะได้ clear x ทิ้งซะนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆวน loop เพิ่มขึ้นไปทีละตัวนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่ loop ที่ตั้งแต่สามเป็นต้นไป นะครับเพราะฉะนั้นผมจะใช้ตัวแปรว่า i เท่ากับสาม นะครับแล้วจากนั้นสามผมก็จะใช้เป็น i แล้วก็ i ลบด้วย นะครับสามตัวนี้หนึ่งใช่ไหมก็จะหนึ่งก็คือ i ลบสอง แล้วก็สองก็คือ i ลบหนึ่งแบบนี้นะครับจากนั้นผมก็จะพิมพ์ i เท่ากับ i บวกหนึ่ง นะครับแล้วก็ จากนั้นก็ ตอนนี้ i เท่ากับสี่แล้วใช่ไหมแล้วผมก็ พิมพ์แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ i เท่ากับ i บวกหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตอนแรกก็คือสามก็คำนวณก็จะได้ i สาม x ที่สามตอนนี้เป็นสี่ก็จะได้ x ที่สี่ ห้าเป็น x ที่ห้าแบบนี้นะครับเราจะเราก็เห็น pattern อยู่ดีว่าเราแทนที่เราจะนั่งพิมพ์แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเราก็ใช้ loop while เข้ามาแทนนะครับ while y อะไรดีนะครับ y x นะครับตัวที่ i ถึงเท่าไหร่ดี i ลบด้วย หนึ่งนะครับถ้า xi ลบหนึ่งมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับค่าที่เราตั้งไว้ตอนแรกลองสิบสามดูก่อนก็ได้นะครับถ้าถ้ามันเท่ากับสิบสามแล้วนะครับเราก็ ให้มันหยุดทำงานนะครับเราก็ end แบบนี้นะครับนอกนั้นเราก็ไม่ต้องมีแล้วนะครับอ่าผมเราทดลองรันโปรแกรมดูนะครับว่า พอมันถึงสิบสามจะหยุดทำงานไหมที่ผมใช้ i ลบหนึ่งเพราะว่า ตอนนี้ index พอเราบวกไปมันจะเกินนะครับ เช่นตอนเริ่มต้นเป็น สามนะครับ มันก็จะคำนวณที่สามได้แล้ว i จะไปรอที่สี่ดังนั้นเราต้องเช็คตัวที่สามนะครับ ลองลองทดลองรันโปรแกรมดูว่าใช้ได้ไหมนะครับ ให้ผมเซฟในโปรแกรมชื่อ test นะครับ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็รันโปรแกรมนะครับ ก็จะได้ อยากรู้ว่า x เป็นเท่าไหร่นะครับ ก็ พิมพ์ x ออกมานะครับ x เท่ากับหนึ่ง สองแสดงว่าทำงานได้ไม่ถูกต้องนะครับ ตรงนี้ผมเขียนโปรแกรมผิดนะครับ ถ้ามันมากกว่า สิบสาม มันก็หยุดทำงานเลยเพราะนั้นเราจะเห็นว่าผลลัพธ์ออกมาก็เลยเป็น x เป็น หนึ่งกับสองเท่านั้นนะครับ ซึ่งไม่ถูกต้องนะครับ โอเค เพราะฉะนั้น ผมก็ต้องแก้โปรแกรมตรงนี้นะครับ ให้เป็นน้อยกว่า สิบสาม นะครับ ถ้ายังน้อยกว่า สิบสาม ก็ยังให้ทำงานไปเรื่อยๆนะครับ ได้เห็นว่าตอนนี้รันเลขออกมาอนุกรมหนึ่งถึงสิบสาม ได้นะครับ คราวนี้ผมจะรันถึงล้านละครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับ เราลองรันโปรแกรมดูนะครับ ก็จะได้ออกมา ทั้งหมด กี่ตัวนะครับ ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายเกินล้านนะครับ แสดงว่า โจทย์ถามว่าอะไร โจทย์ถามว่าจะมี b อยู่กี่ตัวนะครับ แสดงว่าจริงๆแล้วถ้าถึงล้านแล้วเนี่ย ไม่เอาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ command ได้ออกมาเป็น length x นะครับ ได้เป็น สามสิบ เพราะฉะนั้นเกินมาหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นต้องเอาเป็นแค่ ยี่สิบเก้า ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็เลยเป็น ยี่สิบเก้า นะครับสำหรับข้อสุดท้าย ครับ โอเค โปรแกรมอาจจะยังเขียนไม่ค่อยคลีนเท่าไหร่ตรงที่มันไม่เจนออกมาให้ถึง ค่าที่เราต้องการเลยนะครับ ถ้าอยากให้มันถึงค่าที่เราต้องการเลยเนี่ยอาจจะต้องเขียนโปรแกรมที่ ที่มันซับซ้อน มากขึ้นนิดนึงนะครับ ก็คือให้มันเช็คก่อนว่าค่าที่จะบวกเนี่ยมันเกินล้านหรือยัง ถ้าถ้ามันเกินล้านก็ ไม่ต้องให้มันใส่เข้ามานะครับยกตัวอย่างเช่น ผม ผมอาจจะเช็คเช็คแบบนี้ก็ได้ว่า ให้ตัวแปร temp นะครับ เป็นตัวแปรที่เราจะเช็คเข้ามานะครับ แล้วเราก็เช็คว่าตัวแปร temp อันนี้นะครับ มันมีค่า ยังมีมันมีค่าเกินล้านไหม ถ้ามันไม่เกินล้านนะครับ เราก็ใส่ตัวแปร temp เข้าไปที่ x นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ตัวแปร temp ของเราเนี่ยมันมีค่า เกินล้านนะครับ ผมก็ใส่ตัวแปร temp เท่ากับ x i ลบสอง บวกด้วย x i ลบหนึ่งแบบนี้นะครับ เป็นตัวแปรเป็นตัวแปร temp เพื่อที่จะเช็คดูว่ามันเกินหรือยังนะครับทดลองรันโปรแกรมนะครับ จะแตกต่างไหม เราก็ลองรันโปรแกรมดูนะครับ นะครับจะเห็นว่าตอนนี้รันโปรแกรมดูเนี่ย x ของเรามีค่าไม่เกินล้านแล้วนะครับด้วยการเขียนโปรแกรมแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราเขียนตรงนี้เป็น สิบสามลองดูสิครับ สิบสาม ได้ไหม ลองรันโปรแกรมก็ปรากฏว่ามันตัวเลข สิบสาม มันไม่ไม่มานะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบสาม นะครับ ถึงจะออกมาตามที่เราต้องการก็คือ ใส่ สิบสาม ไปก็ออก ศูนย์ถึงสิบสาม นะครับ ใส่ล้านลงไป นะครับ รันโปรแกรมก็ออกมา ศูนย์ ถึง ค่าสุดท้ายที่ไม่เกินล้าน มีทั้งหมด ยี่สิบเก้า ตัวนะครับ โอเค ก็สรุปว่าเป็นโปรแกรมที่ใช้งานได้นะครับ โอเค ก็จบแค่นี้นะครับ สำหรับการ อธิบายเฉลยโจทย์นะครับ